ฮัลโหล อุ้ย สวัสดีทุกคนนะคะที่กำลังจะมานะคะ ตอนนี้กูกำลังเดินลงจากยอดดอยหลวงเชียงดาว ดอยหลวงเชียงดาวอยู่ไหน อยู่นู่น โอ้ยมองไม่เห็น แป๊บนึงนะ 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 ลงก่อน นี่นี่นี่เห็นดูดอยนู้นปะนู่น ดอยหลวงเชียงดาว ตอนนี้ค่ะบรรยากาศรอบๆเป็นอย่างนี้นะ ปึ๊บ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 ไปแล้วนะ วิ่งต่อแล้วนะ ไปด้วยกันสักแป๊บนึงไป รู้สึกเหมือนตัวเองได้วิ่งเทรลอยู่เลยอะเพราะว่าตอนนี้ขบวนหายไปแล้ว โดดดิวะ เร็วลูกขับมา ไปเลย วิ่ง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  อันนี้เป็นทางที่แบบลงง่ายมาก แต่ตอนสภาพขึ้นนี่แม่งไม่ง่ายเลย เดินขึ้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 นรัวฮึบฮึบฮึบนะคะเจอขบวนแล้วเจอขบวนแล้วเฮ้ย
ทำไมสวยจังวะ
หลบดิ โอเค นั่นคือทีมของเราทั้งหมดนะคะ โอเค เดินต่อแล้วนะ บ๊ายบาย